กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Voice of the Day แล้วนะคะ เรายังคงอยู่กับคุณชนินทร์ ชมโชติผู้ก่อตั้งบริษัท Panorama Worldwide นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตสารคดีดังๆ หลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องตามรอยพระพุทธเจ้า ตอนเบรกที่แล้วเราพูดคุยกันไปการเตรียมการก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ยนะคะยังติดใจอีกนิดนึงว่าทำไมตอนนั้นพี่ต้อมถึงเชื่อมั่นว่าเราจะทำได้ค่ะ
ครับ
แล้วมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ชิ้นแรกด้วย
ก็คือ พอมีความตั้งใจแล้วเนี่ยมันก็เดินหน้าอย่างเดียวนะครับมันไม่คิดว่ามันจะต้องหยุดตรงไหน
ค่ะ
แล้วพอเรายิ่งได้ทุนมามันก็ คือเป็นไงเป็นกันแล้วพอเดินหน้ามาแล้วนะครับ
มีกำลังใจแล้วด้วย
มันก็ต้องให้เสร็จให้ได้นะครับแต่มันก็ใช้เวลาหน่อย
ค่ะ ค่ะใช้เวลาเบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยกี่ปีคะกับสารคดีชิ้นนี้
จากเริ่มต้นคิดเลยเสร็จ8 ปีพอดี
8 ปีพอดีแล้วก็รวมกับที่ออกอากาศอีก
8 ปี ครับก็พอดีนะช่วงนั้นนะปี
ทั้งหมด8 ปี
8 ปี
8 ปีนี้เราได้อะไรจากการทุ่มเทให้กับสารคดีเรื่องนี้บ้างคะ
ก็จริงๆแล้วคือได้ ความรู้ใหม่ๆเยอะมากขึ้นนะครับ ได้เรียนรู้อะไรมากมายแล้วก็
อย่างเช่นยังไงบ้างอะคะ
คือทุกวันนี้เราคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราทำอะไรแล้วแต่เนี่ยเราจะเหมือนกับเราได้เรียนรู้ใหม่ๆเสมอนะครับ
ค่ะ
คือข้อมูลที่ได้เข้ามามันก็เจอมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลาถ้าเราเก็บเกี่ยวเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นประสบการณ์ชีวิตเราได้
อืม ค่ะเห็นบอกว่ามีทั้งเรื่องราวที่ประทับใจแล้วก็ช็อกความรู้สึกด้วยอย่างช็อกความรู้สึกเนี่ยบอกว่าระหว่างการเดินทางที่ไปหาข้อมูลต่างๆนานามีทีมงานเสียชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ อันนั้นเป็นตอนถ่ายทำครับตอนถ่ายทำ
อ๋อตอนถ่ายทำอันนี้
เป็นทีมงานของทางอินเดียนะครับทางอินเดียเวิร์แกเป็นโรคประจำตัวแล้วก็
ค่ะ
เราต้องครั้นั้นเราต้องเดินทางไปถ่ายบนต้นแม่น้ำคงคาซึ่งอยู่ที่สูงมากนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็บังเอิญแกเป็นโรคประจำตัวแล้วก็ อาจจะหนักเหนื่อยเกินไปแล้วก็
ค่ะ
ขึ้นที่สูงเกินไปแล้วลงมาไม่ทัน
อืม
ก็เสียชีวิตใน คืนหนึ่งซึ่ง ก่อนหน้าเสียชีวิตเนี่ยแกยังทำกับข้าวเรากินอยู่เลย นะคือแกเป็นคนดีมาก
โอ้ย
คือแกรู้ว่าพวกเราคือมาอยู่ดีนานๆเนี่ยเราจะแบบเป็นโรคเบื่ออาหาร
ค่ะ
แกก็พยายามจะไปหาอะไรที่เราชอบกิน
แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ทอดไข่เจียวให้เรานะครับแล้วก็
ค่ะ
จริงในแม่น้ำคงคาเนี่ยเขาไม่ทานปลากัน
ค่ะ
แกก็ไปหาซื้อให้บ้านจับปลามาทอดให้เรากินจนได้อะไรเงี้ยื
อ ม
ก็มื้อในมื้อสุดท้ายแล้วก็ตอนตี
ค่ะ
2ก็เสีย
ตอนนั้นช็อกความรู้สึกทีมงานมากไหมคะ
ก็ช็อกเพราะว่า ก็คือ ตอนที่เราทำงานที่อินเดียเนี่ยเราก็จะโคกับแกตลอดเวลากลายเป็นคนประสานงานอินเดียให้ทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ทำงานมา ซึ่งจะทริปแรกเองนะ
อืมโอ้โหแล้วไม่ถอดใจกันไปเลยเหรอคะเจอแบบนั้น
ทริป แรกเลยที่แกเสียชีวิตเลย
ค่ะ อืม
ต้องทำไปตั้ง4ทริปใหญ่ๆ
แล้วเราตอนนั้นเราผ่านมันมาได้ยังไงคะพอเจอเหตุการณ์อย่างนั้นเข้า
ก็คือ ตามแผนงานมันต้องทำงานตลอดเพราะว่าเรามีสเกดูแน่นเลยว่าวันนี้ต้องไปไหนไปไหนทำอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ อืมก็ต้องทำ
ก็ต้องทำต่อไปนั้นกระบวนการเรื่องของการจัดการศพก็จะเป็นทางอินเดียเขาจัดการไป
อืม
เราก็เดินหน้าต่อเพราะว่าเราหยุดไม่ได้
ค่ะแล้วความประทับใจล่ะคะที่ได้จากการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยมีเด่นๆเรื่องอะไรบ้างคะ
นะครับ ก็เป็นเรื่องของจริงๆแล้วมันมีเยอะนะครับเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นผู้คนนะครับผู้คนอินเดียที่มีเอกลักษณ์พิเศษที่เราประทับใจคือจะไปไหนก็แล้วแต่ก็จะมามุงกันจน
ค่ะ <chuckles>
ไม่ทำงานไม่ได้
อย่างที่เราเคยได้ยินกัน
ใช่ทำงานไม่ได้บางทีก็มายืนอยู่หน้ากล้องบังซะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คือก็ต้องใช้ ค่อนข้างใช้สมาธิมากในการทำงานนะต้องใจเย็นๆเพราะว่ามันเป็น nature ของเขาพวกเขา
อืม
นะครับ
ค่ะเราไปทำแล้วเราทำให้เรามุมมองเปรียบเทียบกับบ้านเราไหมคะว่าสิ่งที่บ้านเรายังไม่มีในสิ่งที่บ้านเขามีมันมีอะไรบ้างเวลาเราไปทำแต่ละที่แต่ละแห่งที่เราไป
มันก็มีนะบางทีมันก็แล้วแต่บางครั้งก็อาจจะบางอย่างบ้านเราก็จะดีกว่า
ค่ะ
บางอย่างบ้านเราก็จะแย่กว่ามันก็แล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับมันก็มีทั้งสิ่งที่คนปรับปรุงกับสิ่งที่
ค่ะ
ต้องแก้ไขมันก็มีครับ
ค่ะทีนี้พอทำออกมาเนี่ยเห็นบอกว่าทางช่อง9ให้เวลา prime time ในการทำสารคดีเลยคิดว่าทำไมเขาถึงมั่นใจในสารคดีของเราขนาดนั้นนะคะ
ก็คือในช่วงนั้นบังเอิญช่องเก้าเขามีสโลแกนอยู่ว่าเป็นสังคมอุดมปัญญานะครับแล้วก็เขาพยายามจะ
ค่ะ
เปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ของการ
อืม
นำเสนอในช่วง prime time ก็เห็นว่าจากนั้นไม่มีละครเลยมีแต่สารคดีทั้งนั้นเลย
อืม
เขาก็เลยบรรจุรายการเรา Panorama Special อยู่ในผัง prime time พอดีนะครับตรงนั้น
ค่ะกดดันไหมคะ
ก็ไม่กดนะเพราะจริงๆแล้วเราก็อยากอยู่ตรงนั้นแหละเพราะจริงๆแล้วทำคือคนจะต้องได้ดูนะฮะใช่ไม่ใช่ไปแอบอยู่ตอน4
เออ อยากให้ดู
โมงเช้าหรือ เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมครับใช่
ค่ะ ยังจำความรู้สึกตอนที่ออกอากาศครั้งแรกได้ไหมคะเทปแรกที่ออกอากาศไปตอนนั้นพี่ต้อมรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจนะแล้วก็หายเหนื่อยนะครับเพราะจากทุ่มเทมานาน
ค่ะ
ก็ปลุกปล้ำกันมานานมากกว่าจะออกอากาศได้เนี่ย
อืม
วันนั้นก็รู้สึกก็หายเหนื่อยนะครับได้ออกอากาศไป
ค่ะ พอออกอากาศไปปุ๊บเสียงตอบรับกลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีนะครับดีทีเดียวเลยคนพูดถึงเยอะนะครับ
อืม
คนพูดถึงเยอะแล้วก็ หลายๆคนพูดแรกก็นึกว่าเป็นสารคดีต่างประเทศนะครับ
เหรอคะ
อาจจะไม่ได้มองคดีไทย
อะไรทำให้เขาคิดแบบนั้นนะคะ
อาจจะเป็นรูปแบบนะครับรูปแบบที่เขาไม่เคยเห็นรูปแบบการนำเสนอหรือลักษณะของการตัว
อืม
production เอง ที่เราทุ่มเทมากก็อาจจะมองไปมุมนั้น
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าเขาอ่านเครดิตท้ายเขาก็เห็นเราเป็นคนไทยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อ่านนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงอะคะกับการที่เขามองว่าเฮ้ยงานเราไปเหมือนของต่างประเทศเลยคือคุณภาพพอๆกันเลย
ก็เป็นจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากให้คนรู้สึกอย่างนั้นนะแต่
ค่ะ
จริงๆก็ จุดเริ่มต้นน่าจะเป็นอย่างนั้นคืออย่างน้อยเราก็ทำงานระดับต่างประเทศได้นะถ้าเสมอเขาได้เขาได้ถ้าเรา
ค่ะ
มีทุนพร้อมมีเวลาพร้อมเนี่ยเราก็สู้เขาได้อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะแพ้เรื่องทุน
อืม ค่ะ ไอ้งานระดับต่างประเทศที่พูดถึงเนี่ยมันเรายังสู้เขาไม่ได้ตรงไหนถ้าไม่นับเรื่องทุนอย่าง production อย่างเงี้ยค่ะเรายังแพ้เขาตรงไหนมุมมองหรือว่าในมุมมองในการนำเสนอใช่ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเลยฮะ ปัจจุบันนี้ผมคิดว่าไม่แพ้ละไม่แพ้นะครับไม่แพ้คือในอดีตเนี่ยเมื่อ10
ไม่แพ้แล้ว
ปีก่อนอาจจะแพ้ในเรื่องของ วิธีการนำเสนอมุมมองนะครับมุมมองอาจจะเป็น
อืม ยังไงคะมันต่างกันยังไงคะ
คือ ย้อนกลับไปในอดีตสมัยก่อนเราทำสารคดีชุดแรกเมื่อปี 2530 เนี่ย
ค่ะ
เราทำสารคดีในแนวที่ตอนนั้นคือในต่างประเทศเองก็เป็นแนวนี้นะมันก็พอๆกันก็คือมันจะเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
เจอแล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆนะบรรยายไป
อืมอันนี้คือบ้านเราใช่ไหมคะ
บ้านเรา
ค่ะ
นะซึ่งในต่างประเทศก็เป็นอย่างนั้นนะบางแห่งนะครับแต่พอตอนยุคหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วมันเริ่มมีเทคนิคการดำเนินเรื่องที่น่าดูขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะมันอาจจะไม่เล่าเรื่องธรรมดามันอาจจะมีอย่างอื่นเข้ามาผสมมีการ
อืม
เดินเรื่องด้วยบุคคลหรือสิ่งของหรือตัวสัตว์แล้วก็แล้วแต่
ค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนวิธีการนำเสนอไปมันก็ดูสนุกขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ในอดีตจะเป็นแบบนั้นนะฮะ
ค่ะแต่ปรากฏว่างานของเราเนี่ยทำออกมาอันนั้นเป็นโปรเจกต์ใหญ่ชิ้นแรกแล้วไปมีความคล้ายหรือว่ามีคุณสมบัติที่เด่นเหมือนกับสารคดีต่างประเทศแสดงว่าตอนที่ทำพี่ต้อมต้องมีมุมมองหรือว่าได้มีโอกาสศึกษางานจากที่อื่นมาบ้างไหมคะถึงได้ออกมาเป็นในลักษณะนั้น
ก็จริงๆตอน ออกมาตั้งบริษัทพาโนรามาเมื่อปี 36 นะครับก็ตอนนั้นตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องการจะเดิน
ค่ะ
หน้าสู่ ระดับต่างประเทศ
อ๋ออันนั้นตั้งไว้เลยค่ะ
ตั้งไว้เลยว่า ในนั้นออกมาตั้งบริษัทปี 36 แล้วเราคิดว่าภายใน 5 ปีเนี่ยเราต้องออกต่างประเทศให้ได้สารคดี
ทำไมตอนนั้นตั้งเป้าแบบนั้นนะคะในเมื่อเราเพิ่งจริงๆเพิ่งเหมือนเพิ่งตั้งบริษัทก็เพิ่งเริ่มเดินด้วยซ้ำ
คือ แต่จริงๆประสบการณ์ที่เราทำงานในแปซิฟิกมันก็เราก็สอนมาแล้วเราคิดว่าเป้าหมายการทำสารคดีมันต้องสู่ตลาดโลก
อ๋อถือว่าเยอะแล้ว ค่ะ ค่ะ
คือเราคิดว่าเราจะอยู่ในเมืองไทยอย่างเดียวมันไม่ได้นะมันน่าจะออกตลาดโลกเผยแพร่ให้คนอื่นได้เห็นด้วย
อืม
งั้นถ้าเราไม่พัฒนาตัวเราเองเราจะทำอะไรใครดูได้นอกจากคนไทยดูกันไปดูกันมา
ค่ะ
งั้นงานเรามันควรจะให้คนต่างประเทศได้ดูด้วยใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นงานคนไทยยังต้องพัฒนาด้านไหนคะถึงจะไปทัดเทียมกับต่างประเทศได้
เรื่องของอันดับแรกเลยคือเรื่องของปีวิธีคิดใหม่
อืม
นะครับคือเทคนิคเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยมันตามมันทันนะครับ
ค่ะ
วิธีคิดนะครับแล้วก็ ความใส่ใจเรื่องคุณภาพมากๆนะฮะแล้วก็
อืม อย่างวิธีคิดเนี่ยขออนุญาตนะคะบ้านเรานี่มันต่างกับเขายังไงอะคะ
คือบางทีเราอาจจะไปภูมิใจเราในสิ่งที่เมืองนอกเขาอาจจะไม่สนใจก็ได้อย่างเช่น ในอดีตเนี่ยเราทำสารคดีแล้วแต่เรามักจะมองในมุมมองของคนไทย
ค่ะ
เช่นเมื่อถ้าทำเรื่อง มวยไทย
ค่ะ
ก็ไปมุ่งถึงเรื่องของ รูปแบบ ท่าของมวยไทย
ค่ะ
นะฮะ ความเป็นมาของมวยไทยซึ่งไปเป็นความรู้สึกของพวกเราเป็นอย่างนั้น
อา
แต่ในต่างประเทศจริงๆเขามองอีกแบบหนึ่งเขาจะมองแค่ว่า ถ้าพูดถึงมวยไทยเขาอาจจะมองแค่มีเด็กคนหนึ่งจากบ้านนอกขึ้นมาต่อสู้ชีวิตมาต่อยมวยเพื่อเลี้ยงแม่
ค่ะ ค่ะ
อนาคตจะแพ้หรือชนะแต่ว่าเขาได้เลี้ยงแม่ได้นี่คือเนื้อเรื่องที่เขามองอีกแบบนึงเห็นไหมแต่เราจะไม่คิดอย่างนั้น
ค่ะ อืม เราไม่ได้มองนั้นเลย
เราก็จะไปจับอะไรภาพกว้างๆซึ่งจริงพวกเราก็เป็นในมันแรกๆเป็นอย่างนั้นคือ
ค่ะ
ทำอะไรแล้วแต่จะมองภาพกว้างหมดแต่ว่าในปัจจุบันนี้เขาจับแค่ประเด็นเล็กประเด็นเดียวมีเรื่องราวขึ้นมีดำเนินชีวิตดำเนินเรื่องได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ และไอ้การที่จะเปลี่ยนสมมุติว่ามีคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะเขาอยากจะเป็นแบบนี้บ้างแต่ว่าแนวคิดของเขายังเป็นอย่างเดิมอย่างที่พี่ต้อมบอกเขาจะเปลี่ยนมาเป็นแนวคิดแบบใหม่เนี่ยเขาต้องหมั่นฝึกฝนอะไรด้านไหนบ้างคะ
คือจริงๆก็ต้องดูเยอะขึ้นนะครับแบบอย่างของพวกเราเองเนี่ยเราก็ใช้วิธีดู
อืม
มากอะศึกษามาก
ค่ะ
คือดูจากต่างประเทศให้มากนะครับแล้วก็ดูถึงว่าตอนนี้เทรนด์ก็ไปถึงไหนกันแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เองเนี่ยผมว่าเขา เดี๋ยวนี้ผมว่าเด็กรุ่นนี้เขาเก่งนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเติบโตมาในแวดวงของสารคดีที่มันเขาเห็นบ่อยๆ
ค่ะ มันดีแล้วด้วยค่ะ
ใช่มันแค่เพียงแต่ว่าเราดูแล้วเราเลือกมาใช้นะครับดูว่าเดี๋ยวนี้ในโลกนี้เขาต้องการงานแบบไหนกัน
อืม
แล้วก็อะไรที่ทำให้คนดูมันตรึงคนดูอยู่กับที่ได้การเล่าเรื่องแบบไหนล่ะ หรือการ ทำ production แบบไหนที่เอาใจคนดูอยู่ใช่ไหมครับมันก็ต้องเรียนรู้ตรงนั้น
ค่ะ อืมค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเห็นขั้นตอนแล้วนะคะว่ากว่าจะมาเป็นสารคดีเรื่องหนึ่งได้เนี่ยอุปสรรคปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าแขกรับเชิญของเราท่านนี้ก่อนที่จะมาเป็นนักธุรกิจที่ทำสารคดีได้โด่งดังแบบทุกวันนี้เนี่ยเขาเคยเรียนทางด้านนิติศาสตร์มาก่อนแล้วก็เคยทำงานที่เกี่ยวกับการตกแต่งภายในมาด้วยเป็นไปยังไงถึงมาเข้าสู่แวดวงสารคดีได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาคำตอบกันค่ะ
ตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยกล้องใต้น้ำไม่มีนะครับ
แสดงว่าพาโนรามาเป็นเจ้าแรกที่ทำสารคดีใต้น้ำ ปัญหาหนักๆที่พี่ต้อมเจอแล้วพี่ต้อมรู้สึกว่าโหมันหนักหนาสากรรจ์มากนี่มีอะไรบ้างคะ?